สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่nanaจะชวนเพื่อนๆมาทำแกงป่าสูตรโบราณนะคะ เครื่องมีไม่เยอะเลยค่ะ แต่ว่าอร่อยมาก มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่าเป็นแกงป่าอะไร วันนี้พี่nanaทำแกงป่ามะละกอค่ะ เคยทานกันไหมคะเพื่อนๆ มาดูส่วนผสมกันเลย มีมะละกอนะคะ วัตถุดิบหลัก แล้วก็วันนี้พี่nanaแกงเป็นใส่ไก่นะคะ เป็นเนื้อสะโพกค่ะ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม แล้วก็น้ำพริก พริกแกงป่าก็คือพริกแกงเผ็ดค่ะ ผงปรุงรสนิดหน่อย ใบมะกรูดฉีกนะคะ แล้วก็กะเพราค่ะ เพิ่มสีสันนิดนึงด้วยพริกชี้ฟ้าค่ะ หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ไม่มีไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ ที่เพิ่มมากขึ้น เพิ่มความหอมนะคะ มีข้าวคั่วด้วยค่ะ อันนี้เป็นสูตรของคุณแม่นะคะ จะเป็นแกงป่าแบบน้ำขลุกขลิกค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา ส่วนผสมมีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวไปปรุงกันเลยจ้า มาเริ่มปรุงกันเลยจ้า พี่nanaเปิดเตาแล้วนะคะ ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยก่อนนะคะ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะ ใส่พริกแกงลงไปคั่วกับน้ำก่อนเลยค่ะ พี่nanaใส่พริกแกงลงประมาณหนึ่งช้อนกว่าๆนะคะ ความเผ็ดก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ เพื่อนๆจะใส่มากกว่านี้ก็ได้ เดี๋ยวคั่วพริกแกงให้หอมนิดนึงค่ะ เดี๋ยวพอพริกแกงเราเริ่มหอม เดี๋ยวจะใส่เนื้อสัตว์ลงไปเลยค่ะ จะเป็นแกงแบบน้ำขลุกขลิกนะคะ พริกแกงเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ มีกลิ่นหอมๆขึ้นมาแล้วค่ะ ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยค่ะ เนื้อไก่ของเราเริ่มสุกดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่มะละกอเลยจ้า ยังไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำจากเนื้อสัตว์แล้วก็น้ำจากมะละกอก็จะออกอีกค่ะ ถ้าเป็นแกงแบบโบราณจริงๆอ่ะ ที่ nana เคยกินตอนเด็กๆ เนื้อสัตว์คุณแม่จะใช้เป็นเนื้อปลาไหลนะคะ แต่ว่าเราไม่ทานปลาไหลเราก็เปลี่ยนเป็นเนื้อสัตว์อย่างอื่นได้นะคะ จะเป็นหมูสามชั้นก็ได้ เป็นเนื้อไก่ก็ได้ หรือเป็น เนื้อสัตว์อย่างอื่นก็ได้ค่ะ ที่เพื่อนๆชอบ เหมือนจะแห้งไปเดี๋ยวเราเติมน้ำอีกนิดนึงนะคะ จะเป็นแกงแบบน้ำขลุกขลิกนะคะ ไม่ได้แกงแบบน้ำแบบเยอะๆ แต่จริงๆก็แล้วแต่เพื่อนๆค่ะ ถ้าชอบแบบซดน้ำแบบน้ำเยอะๆก็ใส่เยอะได้ เดี๋ยวรอให้ ทุกอย่างสุกดีก่อนนะคะ เดี๋ยวปิดฝาไว้สักแป๊บนึง มะละกอเราเริ่มสุกแล้วค่ะเนี่ย สังเกตยังไงว่ามะละกอสุกมะละกอจะเริ่มใสๆแล้วค่ะ แต่ให้สุกกว่านี้อีกนิดนึงนะคะให้มันแบบนิ่มๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มปรุงรสกันได้เลยค่ะ ใส่ผงปรุงรสเลยจ้า แล้วก็ใส่ น้ำปลาไปสักหนึ่งช้อนก่อนนะคะ ในพริกแกงเราก็มีรสชาติอยู่แล้วนะคะพริกแกงก็น่าจะเค็มค่ะเดี๋ยวเรา ปรุงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวชิมรสดูก่อนถ้าไม่พอค่อยเติมค่ะ มะละกอเราเริ่มเป็นใสๆแล้วนะคะ ใส่พริกชี้ฟ้าลงไปได้เลยตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวชิมรสดูก่อนนะคะว่าเราต้องเติมอะไรไหม ชิมรสดูแล้วนะคะ พี่ nana ใส่น้ำปลาเพิ่มอีกสักหนึ่งช้อนค่ะ ใส่น้ำปลาเพิ่มแค่หนึ่งช้อนนะคะ นี่ของเราเดือดดีละ เดี๋ยวเบาไฟลงนิดนึงก่อน รสชาติโอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวใส่ใบมะกรูด แล้วก็กะเพรานะคะ ลงไปได้เลยตอนนี้นะคะ ปิดใส่ใบมะกรูด แล้วก็กะเพรา แล้วก็คนให้เข้ากันนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวใส่ข้าวคั่วตอนนี้เลยค่ะ ความเข้มข้นก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ พี่ nana จะใส่สัก สองช้อนค่ะ จะเป็นแบบน้ำข้นๆนะคะ ปิดเตาได้เลยจ้า เสร็จแล้วค่ะ แกงป่ามะละกอของเรา น่าแซ่บไหมคะ เครื่องปรุงไม่เยอะเลยค่ะ เพื่อนๆไปลองทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันเมนูหน้าจ้า